สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ก่อนลงพื้นที่หัวหินช่วยท็อปเอกทิพย์หาเสียงค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายกรณ์ จาติกวณิช ทีมเศรษฐกิจและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคประชาธิปัตย์ ลงพื้นที่ตลาดฉัตรชัย อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต่อเนื่องทั้ง สาม เขต พร้อมท็อปเอกทิพย์ตนประเสริฐ เบอร์ เก้า มั่นใจคนพื้นที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ชูจุดแข็งพรรค มืออาชีพที่ซื่อสัตย์ พร้อมเป็นตัวแปรสำคัญกำกับรัฐบาลไม่ให้นอกลู่นอกทาง มั่นใจคนประจวบให้โอกาสคนรุ่นใหม่ นายกรณ์กล่าวว่าการลงพื้นที่ตั้งแต่บางสะพาน ทับสแก ปราณบุรีจนถึงหัวหิน ได้รับเสียงตอบรับอย่างอบอุ่น โดยเฉพาะในเขต สอง หัวหินปราณบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตนเองคุ้นเคยมานานกว่า ห้าสิบ ปี การส่งคนหนุ่มอย่างนายเอกทิพย์ตนประเสริฐท็อปผู้สมัครเบอร์ เก้า ลงชิงเก้าอี้สสในครั้งนี้ เป็นการสะท้อนว่าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมเดินหน้าด้วยพลังของคนรุ่นใหม่ ภายใต้การสนับสนุนของทีมงานมืออาชีพในพรรคนโยบาย ไทยหายจนเรื่องปากท้องรอไม่ได้ ในส่วนของนโยบายเศรษฐกิจนายกรณ์ย้ำว่าความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะเรื่องหนี้สินและค่าครองชีพ คือภารกิจเร่งด่วน พรรคได้ประกาศยุทธศาสตร์ไทยหายจน ด้วยมาตรการที่ทำได้จริง อาทิโครงการล้างหนี้นอกระบบผ่านสถาบันการเงินรัฐและมาตรการผ่อนดี หนึ่ง ปี ฟรี หนึ่ง งวด เพื่อสร้างวินัยการเงิน เดินหน้านโยบายลดค่าไฟฟ้าและค่าโดยสารสาธารณะราคาประหยัด รวมถึงสวัสดิการเบี้ยยังชีพที่ครอบคลุมทุกช่วงวัย สานต่อและขยายผลการประกันรายได้เกษตรกรและแรงงาน เพื่อให้มั่นใจว่าคนไทยจะมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพ ชูจุดยืนผู้กำกับรัฐบาลปราบโกง แม้จะยอมรับว่าพรรคกำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟู ภายใต้การนำของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่คุณกรณ์มั่นใจว่าพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นเสียงที่มีความหมายในสภา เราอาจไม่ได้เป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดในครั้งนี้ แต่เราจะเป็นคนกำกับว่าผู้เป็นรัฐบาลต้องทำในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ต้องปราศจากเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน และมุ่งเป้าแก้เรื่องปากเรื่องท้องเป็นสำคัญ นายกรณ์กล่าว ขอเชิญชวนพี่น้องชาวประจวบคีรีขันธ์และคนไทยทั่วประเทศให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ โดยขอโอกาสให้พรรคประชาธิปัตย์ทั้งคนทั้งพรรคเบอร์ ยี่สิบเจ็ด เพื่อนำทีมมืออาชีพอย่างนายชวนหลีกภัย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและตนเองเข้าไปทำงานรับใช้ประชาชนอีกครั้ง
ดีมากเลยครับต้องขอบอกว่าในประจวบทั้งสามเขตที่ผมลงมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับไล่ตั้งแต่บางสะพานขึ้นมาทับสแกมาที่ปราณแล้วก็มาจบที่หัวหินนี่ เสียงตอบรับของพี่น้องชาวประจวบทำให้เรามีกำลังใจกันมากครับ แล้วก็โดยเฉพาะเขตนี้เขตสองหัวหินปราณนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ผมคุ้นเคยอยู่แล้วคนกรุงเทพคนหนึ่งที่มาเที่ยวอยู่ที่นี่ ตั้งแต่เล็กๆครับห้าสิบกว่าปีนะเพราะฉะนั้นพอได้รับการตอบรับแบบนี้ให้กับผู้สมัครคนรุ่นใหม่ของเรานะครับเอกทิพย์เบอร์เก้าน้องท็อปเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกเออการเมืองมันเหมือนกับพร้อมที่จะเปลี่ยนจริงๆนะครับเออเป็นการเมืองที่คนหนุ่มอย่างท็อปสามารถที่จะมาอาสาแล้วก็ได้รับการตอบรับแบบนี้นะฮะก็ทำให้ผมคิดว่า พวกเราทุกวัยทุกรุ่นในพรรคประชาธิปัตย์ที่กลับมาทำงานที่พรรคมีกำลังใจแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวประจวบทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ หรือวันเลือกตั้งเองคือวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยอยากที่จะชวนพี่น้องชาวหัวหิน ชาวปราณชาวประจวบทุกคนนะครับออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย เป็นเลือกตั้งที่มีความสำคัญมากนะครับแล้วก็ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์เรามั่นใจครับว่าเราจะมีบทบาทที่สำคัญในการที่จะช่วยกำกับ ผู้เป็นรัฐบาลนะครับให้ไม่ออกนอกลู่นอกทางนะครับเราอาจจะไม่ได้สามารถกลับมาเป็นพรรคใหญ่ที่สุดได้เหมือนเดิมนะครับในครั้งนี้เพราะว่าการฟื้นฟูพรรคก็ใช้เวลาเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาโดยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่ว่ากระแสตอบรับที่ดีมากๆเนี่ยทำให้เรามั่นใจนะครับว่าเรา สามารถที่จะมีเสียงเพียงพอที่จะเป็นคนกำกับได้ว่าผู้เป็นรัฐบาลเนี่ยต้องทำในเรื่องที่เป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนผู้เป็นรัฐบาลเนี่ย ต้องปราศจากเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับแล้วก็ต้องมุ่งเป้าในการที่จะแก้เรื่องปากท้องให้กับพี่น้องซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดนะครับนโยบายทางเศรษฐกิจทีมเศรษฐกิจของพรรคพร้อมนะครับเราเคยเป็นแกนนำรัฐบาลมาสองครั้งแก้ปัญหาวิกฤตให้กับประเทศสองครั้งวันนี้ก็วิกฤตเหมือนกันนะครับ ปัญหาหนี้สินค่าใช้จ่ายพี่น้องประชาชนปัญหาปากท้องเป็นเรื่องที่รอไม่ได้นะฮะเราพร้อมครับก็ขอความกรุณาเทคะแนน เลือกพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองใบนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเขตหนึ่งเขตสองเขตสามประจวบนะฮะผู้สมัครเราก็คัดมาทุกคนเป็นอย่างดีแล้วก็เบอร์ยี่สิบเจ็ดเพื่อให้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผมกรณ์จาติกวณิชและอีกหลายๆท่านท่านชวนหลีกภัยนะครับสามารถกลับเข้ามาทำงานรับใช้พี่น้องได้ครับ
กิจกรรมบริจาคโลหิตและอวัยวะถวายเป็นพระราชกุศลพระพันปีหลวงค่ะ เวลา สิบนาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ห้องประชุมหัวหินฮอลล์ชั้น สิบ อาคารสนับสนุนบริการพร้อมที่จอดรถโรงพยาบาลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายแพทย์อมรเทพบุตรกตัญญู นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี บริจาคโลหิต บริจาคดวงตา และบริจาคอวัยวะ ถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย วัน สัตมวาร มีนายแพทย์จิตตรัตน์ เตชะวุฒิพร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหินกล่าวรายงาน โดยมีพันตำรวจเอกเสมอ อยู่สำราญ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครหัวหิน นายเจนวิทย์ ผิศักดิ์ สาธารณสุขอำเภอหัวหิน นายพิทยา คณะมะ ปศุสัตว์อำเภอหัวหิน ผู้แทนหน่วยงานต่างๆ และบุคลากรสาธารณสุขเข้าร่วม โดยมีนางจารุณี ตั้งใจรักการดี รองผู้อำนวยการภารกิจด้านการพยาบาล นางจินตนา วิชยเสรณี พยาบาลวิชาชีพชำนาญพิเศษ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ ในการนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ร่วมกับโรงพยาบาลหัวหิน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหัวหิน หน่วยบริการสาธารณสุขทุกหน่วย และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง จึงได้ร่วมกันจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและแสดงความอาลัยครบ หนึ่งร้อย วันสัตมวาร แห่งการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง และเปิดโอกาสให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่บุคลากรสาธารณสุขและประชาชน ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยจัดให้มีกิจกรรมประกอบด้วยพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงความอาลัย กิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี รับบริจาคโลหิตและการแสดงจำนงบริจาคอวัยวะและดวงตา มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมไฟป่าได้แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายสมเจต จันทนา ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายสุขุมจันทโชติ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบุรี นายธีรชาติเปียประดิษฐ์ ผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม สาขาเพชรบุรี กองอำนวยการควบคุมไฟป่าพระราชวังไกลกังวล ศูนย์ศึกษาและพัฒนาป่าไม้ห้วยทราย หัวหน้าพื้นที่เตรียมการเขตห้ามล่าสัตว์ป่าสามพระยา ได้นำเจ้าหน้าที่ไฟป่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ปฏิบัติการควบคุมไฟป่าในพื้นที่เตรียมการเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี และอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่ โดยเจ้าหน้าที่ได้เข้าดำเนินการหลังตรวจพบจุดความร้อนจากดาวเทียมหลายจุด พบไฟได้ลุกลามเข้าพื้นที่ป่าในเขตชุมชนบ่อฝ้าย อำเภอหัวหิน ส่งผลให้มีกลุ่มควันลอยไปในอากาศเข้าเขตพื้นที่ชุมชนตลอดทั้งวัน เจ้าหน้าที่ได้นำเฮลิคอปเตอร์จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ติดตั้งกระเช้าตักน้ำ บินสำรวจพื้นที่และสนับสนุนการดับไฟป่าในพื้นที่ลาดชัน ที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเดินเท้าเข้าถึงได้ พร้อมทั้งจัดกำลังเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าพื้นที่ ทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันการลุกลาม จนสามารถควบคุมสถานการณ์ไฟป่าได้แล้วมากกว่า เก้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามยังพบไฟป่าในบางจุด ซึ่งเป็นพื้นที่ลาดชัน เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งเข้าควบคุมอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าจะควบคุมสถานการณ์ไฟป่าได้ ขณะที่พระครูสุนทรคีรีวงศ์ หลวงพ่อนกเจ้าอาวาสวัดเขาอิติสุขโต อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้นำน้ำดื่ม อาหาร เครื่องดื่ม และข้าวกล่อง มามอบให้กับเจ้าหน้าที่ไฟป่าผู้ปฏิบัติงานเข้าพื้นที่ ในการเข้าพื้นที่ควบคุมและดับไฟป่าในวันนี้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทุกนายที่ร่วมปฏิบัติงานครั้งนี้นายสมเจต จันทนา ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า ไฟป่าที่เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบและจังหวัดเพชรบุรี อยากให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมรณรงค์ทั้งภาคการเกษตรและภาคราชการ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป โดยเฉพาะที่จังหวัดประจวบได้ออกประกาศห้ามจุดไฟเผา หากพบกระทำผิดมีโทษหนัก พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ขอความเห็นใจจากประชาชนทุกคนในการถ่ายภาพลงโซเชียล มีไฟสว่างไสวยยามค่ำคืน มีเสียงบ่นเสียงต่อว่ามา ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนเหนื่อยและตั้งใจในการช่วยกันดับไฟ ไม่ให้ไฟลุกลามไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่พี่น้องประชาชน จึงอยากขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกนาย เพื่อให้การดับไฟป่าในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บูรณาการร่วมมือกันช่วยกันดับไฟป่าทั้งภาคพื้นดินและภาคอากาศยาน จากเฮลิคอปเตอร์บรรทุกน้ำนำไปทิ้งน้ำ เพื่อดับไฟป่าบริเวณที่สูงลาดชัน ส่วนภาคพื้นดินได้นำเจ้าหน้าที่เดินลาดตระเวนภาคพื้น ทำการดับไฟป่าและทำแนวป้องกันไฟ เพื่อป้องกันไฟลุกลามไปสู่พี่น้องประชาชน
ก็อยากจะ รณรงค์นะครับในส่วนของไฟป่าที่เกิดขึ้นบริเวณแถบจังหวัดเพชรบุรีและก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอยากให้ ทุกคนนะครับ มีส่วนในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับด้วยการเป็นหูเป็นตานะครับ ดู ทางภาคการเกษตรนะครับทางภาคราชการก็ควบคุมในเรื่องของการเผาการไม่จุดไฟในช่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับโดยเฉพาะ จังหวัดประจวบเนี่ยเราก็ประกาศนะครับเรื่องของการ ห้ามจุดไฟนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นอกเห็นใจนะครับเจ้าที่ด้วยนะครับทุกคนถ่ายภาพลงโซเชียลเห็นไฟสว่างไสวในยามค่ำคืน นะครับมีเสียงบ่นมีเสียงด่านะครับแต่สุดท้ายเราเราผมอยากให้ ทุกท่านเนี่ยให้ความเห็นใจเจ้าที่นะครับทุกคนเหนื่อยนะครับทุกคนมีความตั้งใจที่จะควบคุมนะครับไม่ให้เกิดการลุกลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ให้ไปสู่ สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ก็อยากให้ให้กำลังใจกันและกันนะครับ เพื่อให้การดับไฟป่าในครั้งนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ส่วนสถานการณ์ณตอนนี้นะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จังหวัดเพชรบุรีและก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บูรณาการร่วมมือกันนะครับในเรื่องของการดับไฟป่า โดยทั้ง ภาคพื้นดินนะครับ และก็ภาคอากาศยานนะครับ เราได้ลำเลียงอากาศยานในส่วนของการบรรทุกน้ำนะครับ จากเฮลิคอปเตอร์เนี่ยไปทิ้งนะครับ น้ำเพื่อดับไฟป่าตามจุดต่างๆ บริเวณที่สูงชันด้วยนะครับ ส่วนในภาคพื้นดินเราก็ใช้ เจ้าที่เหล่านี้แหละนะครับ เดินลาดตระเวนแล้วก็ทำการดับไฟป่า แล้วก็ทำแนวกันไฟนะครับ เพื่อป้องกันการลุกลามไปสู่พื้นที่ของพี่น้องประชาชนครับ
ผู้ต้องหาก่อเหตุลักทรัพย์เครียดคดีผูกคอตายคาห้องขังค่ะ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร้อยตำรวจโทจิรเจตน์ พานแสง ร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดเหตุผู้ต้องหาผูกคอตัวเองเสียชีวิตภายในห้องขัง สถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี จึงรายงานให้พันตำรวจเอกอภิรักษ์เพิ่มชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำทราบ พร้อมประสานนายทัศนัยพวงบุภา ปลัดอำเภอที่ว่าการอำเภอชะอำ อัยการจังหวัดเพชรบุรี แพทย์เวรโรงพยาบาลชะอำ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดเพชรบุรี กู้ภัยสว่างสรรเพชร เข้าร่วมตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุเป็นห้องขังนายเอกสิทธิ์ขุนปัฏฐา อายุ สามสิบสอง ปี ชาวอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเพชรบุรี ในคดีพยายามลักทรัพย์ในสถานที่บูชาสาธารณะ วัด และลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน หลังจากถูกจับกุมตามหมายจับศาลจังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมา ก่อนถูกควบคุมตัวขังไว้ที่สถานีตำรวจภูธรชะอำ โดยอัยการจังหวัดเพชรบุรี แพทย์เวรโรงพยาบาลชะอำ ปลัดอำเภอ และร้อยเวร เข้าร่วมตรวจสอบร่างผู้ต้องหาแต่ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือบาดแผลใดๆ โดยในช่วงเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ ผู้ต้องหาได้ใช้ชายผ้าห่มผูกคอตัวเองกับลูกกรงห้องขังจนเสียชีวิต ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาพบเห็น จากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหามีคดีลักทรัพย์มากกว่า สิบ คดีในหลายพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรี โดยในช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหารายนี้ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเพชรบุรี ก่อนมาพบว่าผูกคอตัวเองเสียชีวิตภายในห้องขังแล้ว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ต้องหาน่าจะเกิดความเครียดสะสม และไม่มีใครมาประกันตัวให้ จึงคิดสั้นผูกคอตายดังกล่าว เจ้าหน้าที่ได้นำร่างไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้ง ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ